พบกันอีกแล้วนะคะ ในเรื่องเงินเรื่องง่าย byO และ Cherry ค่ะ
ครับผม
วันนี้เรามีเรื่องของการลงทุนดีๆมาเล่าให้ฟังค่ะ ก็หลายๆคนนะคะ inbox เข้ามาบอกว่าวันนี้หลายๆอย่างอะถูกมากไม่ว่าจะเป็นหุ้นหรือกองทุนหรือว่าอะไรต่างๆเนี้ยอยากเริ่มต้นลงทุนไม่รู้ว่าเรามีเคล็ดลับอะไรที่จะทำให้เขาสตาร์ทการลงทุนได้อย่างถูกต้องแล้วก็ได้ผลกำไรดีด้วยค่ะ
อืม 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 จริงฮะจริงฮะเพราะว่าช่วงนี้ก็มีหลายคำถามเข้ามาเหมือนกันว่าเฮ้ยเห็นหุ้นก็ถูกทองก็น่าซื้ออสังหาก็ถูกอย่างเงี้ยอยากจะเริ่มลงทุนแล้วมีเงินก้อนหนึ่งหลายๆท่านก็อ่ะมีเงินก้อนหนึ่งเอาไปจัดการให้หน่อยสิอย่างเงี้ย
อืม นั่นน่ะสิเนี่ย
ดังนั้นผมก็เลยคิดว่าวันนี้โอเคเราก็ใช้โอกาสนี้แชร์แล้วกันว่าไอเดียในการบริหารจัดการเงินที่เราจะลงทุนในภาวะวิกฤตอย่างเงี้ยเราจะลงทุนยังไงนะครับก็มีเคล็ดลับเป็นคำแนะนำให้แล้วกันแล้วนะฮะข้อแรกครับข้อที่หนึ่งคุณต้อง
ค่ะ ค่ะ อืม
make sure ก่อนว่าเงินที่คุณจะเอามาลงทุนในวันนี้มันต้องเป็นเงินที่สามารถเก็บ long term ระยะยาวได้พูดภาษาง่ายๆก็คือเป็นเงินเย็นนั่นเองนะครับ
อืม เงินเย็นที่พี่โอพูดถึงเนี่ยก็หมายถึงเงินที่เก็บเจ็ดแปดปีขึ้นไปถูกไหมคะ
อืม อ่าถูกต้องฮะเพราะวันนี้การลงทุนเนี่ยโอเคเราเข้าใจว่ามันได้รับผลตอบแทนที่น่าจะสูงกว่าฝากแบงก์แหละแต่ในอีกมุมหนึ่งคือมันก็มีความเสี่ยงมีความผันผวนนะยกตัวอย่างเช่นเนี่ยเห็นไหมช่วงปีสองปีเนี้ยนะฮะมันก็มีหุ้นตกมันก็มีเศรษฐกิจไม่ดี
อืม อืม
ซึ่งในอนาคตก็อาจจะมีเหตุการณ์อย่างนี้เกิดขึ้นอีกก็ได้แต่ด้วยระยะเวลาการลงทุนที่ยาวมากพอนะฮะผมเชื่อว่ามันก็จะผ่านไซเคิลพวกนี้และทำให้ผลตอบแทนเฉลี่ยระยะยาวเป็นบวกได้
อื
นะครับ
มน่าสนใจมากๆเลยค่ะคุณโอแล้วมีเคล็ดลับอื่นอีกไหมคะ
อ่า ก็ข้อแรกก็คือเมื่อกี้ต้อง make sure ว่าเงินที่จะลงเป็น long term ใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ข้อสองก็คือนะฮะแทนที่เราจะเอาเงินเราทั้งก้อนไปลงทุนในตัวที่เราคิดว่าดีเช่นช่วงนี้หลายคนอยากลงหุ้นไทยจะดีกว่าไหมที่มันก็มีตัวอื่นที่ดีๆเหมือนกันนะฮะเช่นหุ้นต่างประเทศอสังหาทองคำพันธบัตรอะไรอย่างเงี้ยฮะอ่าเราสามารถแบ่งเงินตรงนี้จัดเป็นพอร์ตได้เป็น
ค่ะ อืม
portfolio ยกตัวอย่างเช่นที่เราให้คำแนะนำลูกค้าตอนนี้ฮะเงินคุณมี หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะ สามสิบเปอร์เซ็นต์ คุณอาจจะจัดพอชั่นลงหุ้นไทย
อืม
สามสิบเปอร์เซ็นต์ เอาไปลงหุ้น global ทั่วโลกนะฮะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เอาไปลงในส่วนของหุ้นเอเชียแล้วที่เหลืออีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็กระจายลงสินทรัพย์ทางเลือกอื่นเช่นพันธบัตรอสังหาหรือทองคำเป็นต้น
อืม
ซึ่งถ้าลงแบบนี้ฮะอย่างน้อยทุกตัวเป็นตัวที่ดีมีอนาคตทั้งหมดแต่ถ้าวันหนึ่งเกิดตัวใดตัวหนึ่งไม่ดีมันก็ยังมีตัวอื่นช่วยพยุงกันได้อ่า
ค่ะ ก็อย่างที่พี่โอว่าคือน่าสนใจมากๆเลยว่าเราวันนี้เราอยากจะลงทุนหุ้นไทยหุ้นทั่วโลกต่างๆนานาเลยแต่ว่าเอ๊ะถ้าเราเป็นมือใหม่อะเราจะเริ่มต้นลงทุนยังไง
อืม อ่า อืม ครับ
อย่างเช่นวันนี้ค่ะเราเป็นมือใหม่เนอะเราอาจจะสะดวกสบายง่ายที่สุดคือการลงทุนผ่านกองทุนรวม
อ่าใช่
อย่างแรกคือเขาก็มีให้เลือกทุกประเภทของการลงทุนเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นสินทรัพย์ที่เป็นหุ้นไทยหุ้นต่างประเทศหรือว่าความเสี่ยงต่ำก็มีอืมแล้วก็นอกจากนั้นก็มีผู้จัดการกองทุนที่เป็นมืออาชีพมาช่วยดูแลให้เราด้วยค่ะเพราะฉะนั้นน่ะพอเราทำแบบนี้แล้วแล้วเราก็เลือกว่าเอ๊ะวันนี้เราอยากลงหุ้นไทย
อืม ครับ อืม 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 อืมอืม อืม
เราก็เทียบ ranking ดูเลยมันก็มีวิธีการดูอย่างเช่นดูจาก
อืม
Morningstar
อืม
ว่าเออได้ห้าดาวสี่ดาวสามดาวต่างๆนานาหรือว่าวันนี้ดูจากผลการดำเนินงานย้อนหลังของเขาอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ก็เราก็เลือกว่าเอ๊ะหุ้นไทยเราก็เลือก top top five เลยอย่างเงี้ยหุ้นทั่วโลกอะไรดีอย่างเงี้ยหรือว่าเอเชียหรือว่าอสังหาอย่างที่พี่โอว่าค่ะก็แบ่งแบบนี้เลยมันก็จะไม่ไม่ได้ยากเกินไปแล้วก็ทำให้เราสามารถทำได้ง่ายๆด้วย
อืม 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 ดีมากเลยฮะใช้การลงทุนผ่านกองทุนรวมก็จะเป็นตัวเลือกที่ง่ายนะฮะอ่าสำหรับมือใหม่แล้วกันที่จะเริ่มต้นในการลงทุนรวมเอ่อกองทุนรวมแล้วก็สะดวกสบายด้วย
ใช่ค่ะ อืม ใช่ค่ะแล้วจริงๆไม่ใช่สำหรับมือใหม่อย่างเดียวนะอย่างคนที่อย่างเป็นเจ้าของกิจการอย่างเงี้ยหลายๆคนก็ต้องทำงาน
ครับ อืม อืม
จริงๆคือเก่งนะแต่ว่ามีคนมาช่วยทำอ่ะมันก็จะทำให้เราอ่ะ
อืม
ดูแลได้ง่ายขึ้นด้วยอย่างเงี้ยค่ะคุณโอแล้วก็นอกจากนั้นน่ะพอเรารู้แล้วว่าเราจะลงตัวไหนอ่ะลงอะไรดี
อืม ครับ อืม อืม
วันเนี้ยเงินเราแต่ว่าเราไม่สามารถจะจับจังหวะลงทุนได้แบบถูกต้องขนาดนั้นน่ะ
อืม
เออเพราะฉะนั้นอ่ะวันเนี้ยอ่ะวิธีง่ายๆเลยก็คือแบ่งเงิน
อืม
อย่างเงี้ยค่ะอยากอาจจะแบ่งเป็นห้าเดือนหรือสิบเดือนที่ค่อยกระจายการลงทุนไปทำให้เราได้
อืม ครับ
เอ่อราคาที่มันไม่ได้แพงเกินไปหรือไม่ถูกเกินไปด้วยซ้ำอืมแล้วก็เราไม่ใช่ว่าโยนไปตุ้มหนึ่งเราไม่รู้ว่าเอ้ยเดือนหน้าราคาจะลงหรือราคาจะขึ้นอย่างเงี้ย
อืม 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 อืม
มันก็จะทำให้เราสะดวกใจทำได้จริงอย่างเงี้ยค่ะ
อืมดีฮะตรงนี้ข้อสุดท้ายชอบเพราะว่าก็จะเป็นตัดการตัดปัญหาแล้วกันว่าเอ้ยไม่รู้ว่าจะเก็งซื้อตอนไหนดีนะครับ
อืม ใช่ใช่
โอเคครับทั้งหมดนี้ก็คือเคล็ดลับนะฮะสำหรับคนที่ต้องการเริ่มลงทุนในภาวะแบบนี้นะฮะสรุปข้อแรกคือต้อง
ค่ะ
make sure ว่าเงินที่จะเอามาลงทุนต้องเป็นเงินเย็นนะฮะสามารถถือยาวได้อย่างน้อยก็
ค่ะ
เจ็ดแปด ปีข้อสองคือต้องรู้จักการกระจายและจัดพอร์ตการลงทุนให้เป็นหลากหลายสินทรัพย์นะครับข้อสามก็คือว่าพอจัดพอร์ตเสร็จเรียบร้อยก็เลือกนะฮะกองทุนรวมนะฮะอ่าซึ่งมันง่ายต่อการลงทุนตรงนี้แหละแต่เราก็เลือกตัวที่เป็นตัว top ของแต่ละกลุ่มนะฮะเอามาอยู่ในพอร์ตเราและสุดท้ายตัดปัญหาและความปวดหัวในเรื่องไม่รู้จะซื้อตอนไหนก็แบ่งเงินอ่าอาจจะเป็น
ใช่ค่ะ ค่ะ
สี่ห้า ก้อนอย่างเงี้ยแล้วก็ทยอยซื้อไป
ใช่ค่ะ
ครับ
ทำแบบเนี้ยเรียกว่าวันเนี้ยหลายๆคนอาจจะรู้สึกว่าเอ้ยอยากเริ่มลงทุนขึ้นแล้วแล้วก็รู้ว่าจะทำยังไงดี
อืม ครับ
น่าจะเป็นประโยชน์
ได้ฮะก็ถ้ามีคำถามข้อสงสัยก็สามารถ inbox มาสอบถามเราสองคนได้ที่หน้าเพจนะครับวันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านครับ
<laughs> ค่ะสวัสดีค่ะ